สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะทริปเที่ยวเชียงใหม่วันนี้พิงจะพาทุกคนไปเที่ยวม่อนแจ่มค่ะแรกที่เราแวะนะคะก็คือสวนดอกไม้
จุด
Six Flower Garden ค่ะ เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่มีคาเฟ่อยู่ด้านในด้วยนะคะสำหรับการเดินทางมาม่อนแจ่มวันนี้พิงเลือกใช้บริการรถแดงจอยทัวร์สุดคุ้มค่ะ เป็นการจอยทริปกับเพื่อนร่วมทางคนอื่นนะคะ ราคาหลักร้อย ใครสนใจเข้าไปสอบถามได้นะคะ
หลังจากที่เราถ่ายรูปสวนดอกไม้กันจนอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ พี่เขาก็พาเรามาแวะที่ซอมบี้คาเฟ่ค่ะเด่นของคาเฟ่นี้นะคะ
จุด
เขาก็จะมีลำธารเล็กๆไหลผ่านค่ะ และมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะที่พิงบอกนะคะ
อย่าง
ที่ร้านมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหลังกัน โซนด้านหลังก็สามารถตั้งเต็นท์ได้นะคะ แต่เสียดายเขาปิดปรับปรุงค่ะ มาต่อกันที่จุด 3 ที่พี่เขาพาเรามาแวะนะคะ ก็คือโป่งแยงจังเกิลค่ะ นอกจากเขาจะมีเครื่องเล่นมันๆแล้วนะคะ เขาก็ยังจะมีคาเฟ่แล้วก็รีสอร์ทด้วยค่ะ พิงประทับใจเจ้าเครื่องเล่นตัวนี้มากเลยทุกคนมันสนุกมาก แต่จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะ นอกจากเจ้าเครื่องเล่นตัวนี้นะคะ ที่นี่เขายังมีเครื่องเล่นอีกเยอะมากๆค่ะ ใครที่ชอบความสนุกความท้าทายต้องมาลองนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่จุดสุดท้ายนะคะ ก็คือจุดถ่ายรูปมุมนี้ค่ะ คลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะ